สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับคลิปปั่นจักรยานนะครับชมถนนสวรรค์ชายโขงนะครับ โอ้ยังไม่ปั่นเหนื่อยแล้ว <laughs> จะพาเพื่อนๆนั้นชมวิวนี่ฮะวิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปั่นไปแล้วก็ถือ กล้องมือซ้ายนะครับเนื่องจากว่าผมมีความชำนาญมาก ในการปั่นจักรยานนะครับนี่ขี้โม้นะฮะ มานครพนมนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ต้องทำครับคือปั่นจักรยานครับอันนี้เช่ามาจากโรงแรมนะครับ River The River นะครับ The River ชั่วโมงละสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเกินชั่วโมงเขาบอกค่อยมาคุยกันนะครับ ในใจเขาคิดว่าปั่นให้ครบชั่วโมงกันเถอะมีแรงเท่านั้นนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ไปกันครับ เพื่อนมิตรรักแฟนชมครับปั่นจักรยานบนถนนสวรรค์ชายโขง ดูวิวนะครับ รับหน้าที่บรรยายโดยผมวีรวุฒิจันโทหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ นี่ก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ในคลิปนี้ก็จะมีเสียงหอบ เจือปนมาด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆดู วิวนะครับ ฝั่งสปป.ลาวนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ให้นำรถเข้ามานะครับคันนี้นี่ อาจจะหลงเข้ามานะครับ รถยนต์นะครับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา เขาจะไม่ให้นำเข้ามานะฮะ
หัวใจมีตีน Ontheway ครับเพื่อนๆนำเพื่อนๆมาที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมปั่นจักรยานกินลมชมโขงครับ ขณะนี้ปั่นมาถึงวัดมหาธาตุครับ จะเข้าไปกราบนมัสการพระธาตุนครนะครับซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ครับ ในคลิปนี้ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ หากเจอสถานที่ที่สำคัญก็จะแวะแล้วก็จะบรรยายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้ถึงความสำคัญนะครับ ผ่านพระธาตุนครไปนะครับลำดับต่อไปก็จะปั่นไปที่ ลานพญานาคศรีสัตตพญานาคราชครับ จังหวัดนครพนมครับเป็นจังหวัดที่มีเขตแดนติดกับสปป.ลาวนะครับโดยมีแม่น้ำโขง ไหลกั้นพรมแดนไว้นะครับ ฝั่งนู้นที่เรามองเห็นอยู่ครับคือฝั่งสปป.ลาวนะครับขวามือของเราครับ ผมชอบคำพูดหนึ่งนะครับของชาวนครพนมเขาพูดว่า ภูเขาเป็นของลาวแต่วิวเป็นของไทยนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับชมวิว ได้อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับยาวไปเลยครับสิบห้านาทีครับคลิปนี้ แม่น้ำโขงในช่วงเดือนสิงหาครับไปปลายเดือนเต็มตลิ่งครับ ประชาชนจังหวัดนครพนมในช่วงเย็นก็ออกมาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายนะครับ มาเดินกินลมชมวิวครับมากับคนรักมากับครอบครัวมากับลูกมากับหลานนะครับ
เย็นๆนะครับจะมีคนมานั่งชิลนะฮะ รับลมแล้วก็พาลูกพาหลานมาเดินเล่นนะครับ ตรงนี้วัดโพสีนะครับ ตอนนี้เราปั่นมาใกล้ถึงกับ ลานพญาศรีสัตตะลาน พญานาคนะครับศรีสัตตะพญานาคราชนะครับ
ตอนนี้เราปั่นมาถึงแล้วนะครับลานพญาศรีสัตตนคราช ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดนครพนมครับ เพื่อนๆครับชาวอีสานที่อยู่ติดกับลุ่มน้ำโขงนั้นเขามีความเชื่อ เกี่ยวกับพญานาคเป็นอย่างมากนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ พญาศรีสัตตนคราชครับ เป็นพญานาคที่ปั้นด้วยทองเหลือง มีน้ำหนัก เก้าพัน กิโลกรัมนะครับเป็นพญานาคขดหางเจ็ดเศียร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ชาวลาวชาวไทยนะครับที่ มีพื้นที่ อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงนั้นเขามีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคครับมีความผูกพันและเขาก็เชื่อว่าพญานาคนั้น ช่วยปกปักรักษาแม่น้ำโขงแล้วก็ช่วยปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมด้วยนะครับ ก็เชื่อมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับ เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคครับ แล้วก็พญาศรีสัตตนาคราชนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวจะพบว่า มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนแล้วนะครับ มารำแก้บนบ้าง มาถวายสิ่งที่บนไว้บ้างนะครับ มีรายหนึ่งครับบนว่า ถ้าเกิดถูกหวยนั้นจะมาซื้อ ที่นะครับสร้างบ้านอยู่ที่จังหวัดนครพนมแล้วเขาก็ถูกนะครับสามสิบล้านนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับเขามาบนไว้ที่ พญาศรีสัตตนาคราชองค์นี้ครับ
ไปกันต่อครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ปั่นจักรยานกินลมชมโขงนะครับกับหัวใจมีตีน Ontheway ตรงนี้นั้นเป็นแลนด์มาร์คแห่งเก่านะครับพญานาค แลโขงนะครับเป็นพญานาคที่สวยมากหันหน้าเข้าสู่ แม่น้ำโขงนะครับ
เพื่อนๆครับเมื่อผ่านลานพญาศรีสตนคราชครับ ปั่นมาอีกสักพักหนึ่งก็จะเจอกับจุดนี้ครับซึ่งเป็นจุด ปั่นจักรยานที่มีความใกล้ชิดกับแม่น้ำโขงเป็นอย่างมากครับ วิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิวนั้น พร้อมๆกันครับ
ยิ่งจุดตรงนี้ก็สุดยอดนะครับ แซงไปโดยน้องนาวนะครับ Now let's go ตรงนี้คือตลาดนะครับจุด ตลาดแล้วก็หอนาฬิกานะครับเห็น หอนาฬิกาไหมครับ หอนาฬิกาที่ชาวเวียดนามมาก็สร้างไว้ ดูวิวกันต่อนะครับ ผมจะแซงคันข้างหน้าไปนะครับ กินลมชมวิวแอดนครพนม แถวนี้ก็จะมีร้านนั่งชิลอยู่หลายร้านนะครับเช่นร้านนี้ชิลกวิวนะครับเป็นคาเฟ่ ริมโขงนะฮะสวยนะฮะ ซุ้มนี้เรียกว่าซุ้มเทพประธานนะครับ เทพประธานพอแล้วก็ตรงมาอีกนะครับเจอกับ แก๊งเต้นอาราบิกแดน เต้นะฮะ ชะชะ นี่นะครับก็จะมี พี่น้องนะครับ ชาวนครพนมมาปูเสื่อ ชมวิวกินลมนะครับ เข้าสู่ลานอุโมงค์ต้นไม้นะครับตรงนี้ แถวนี้ก็จะเป็นแถวสถานีตำรวจแล้วก็แถวไปรษณีย์นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีเสียงหอบๆด้วยนะครับ มาวันนี้เขาตัดแต่งกิ่งนะครับอุโมงค์ ต้นไม้ตรงนี้นะครับ เพื่อนอาจจะอยากรู้ว่านะครับอุโมงค์ต้นไม้นั้นยาวแค่ไหนนะครับ นี่ยังไม่สุดเลยนะครับยาวไปอีกนะครับ ตรงนี้เป็นต้นสักนะครับ เป็นต้นสักน่าจะอายุหลายสิบปีแล้วนะครับ เพราะว่าต้นโตแล้วนะครับ ขวามือนี่เป็นจวนซ้ายมือนี่เป็นจวนผู้ว่าฮะเพื่อนๆนะ เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่สวยงามนะครับ ดูต้นสักกันต่อครับ ปั่นน้ำหน้านี่คือน้องนาวนะครับ เพื่อนร่วมงานที่มาด้วยกันโปรแกรมนี้นะครับ แต่ละจุดก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้นะฮะเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นะครับขณะนี้ผมกำลังจะผ่านโบสถ์นักบุญอันนานะครับในยามค่ำคืน เขาเปิดไฟสวยงามนะครับ สวยนะครับโดดเด่นมาก ลำดับต่อไปก็จะปั่นเข้าเมืองครับ นี่ร้านกาแฟ เอกอีเอกเอกแปด อี แปดแปดนะครับเขาเรียกว่า เอกเอกเอกคาเฟ่แอนด์บาร์นะฮะ เป็นร้านที่ มินิมอลนะครับตกแต่งไม่เยอะ แต่ว่าดูคลาสสิกนะครับดูไม่วุ่นวาย ชาวเวียดนามอนุสรณ์นะครับ คราวย้ายกลับ ปัตภูมิ วันนี้เราก็ปั่นจักรยานจนมืดค่ำนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีแสงไฟนะให้สำหรับคนภาคกลางคืนอย่างเราได้ ดูความสว่างแล้วก็ดู นะครับฝั่งคำมวลนะฮะฝั่งผล แขวงคำมวลนะครับ แม่น้ำโขงก็จะไหลช้าๆนะครับไหลเอื่อยๆ โอ้โหเจอขาซิ่งครับโอ้โห ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม สวัสดีครับ